ยี่ห้อ ไม่อ่านดีกว่าเดี๋ยวอ่านผิดเดี๋ยวเสียงผิดดูเองครับดูเองดูเอง
เออ เดี๋ยวเอา โอเค
อ่ายี่ห้อนี้นะเดี๋ยวผมจะตักน้ำ ตักน้ำในลำธารนี่นะครับ มีน้ำขี้โคลนจากเท้าด้วย ปึ๊บ นี่ พอได้น้ำประมาณเนี้ยเกือบเกือบเต็มเกือบเกือบเต็มเนาะ
อ่า
แล้วก็ใส่เครื่องกรองน้ำลงไป ตรงนี้แต่ตรงนี้ต้องใช้แรงหน่อย จะต้องหาที่กดนิดนึง
เธออยู่นี่นะถุงอ่ะ
แล้วก็เปิดฝาบนออกด้วย
มันเป็นแรงดัน
แล้วก็กดลงไป กดปุ๊บ
เครื่องทำโซดาเหรอ
เครื่องกรองน้ำ
แล้วน้ำกินได้เลยไหม
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ช่างเติ้ลกิน
ตักมาจากไหนครับเนี่ย
เนี่ยน้ำตกเนี่ย
นี่
คลองเนี่ย
นี่มันจะได้น้ำที่ที่ออกมานี้
กินได้เหรอ
นี่น้ำที่อยู่ข้างใน
กินได้ไหมครับ
กินได้กินให้ดู
อ่ะเทให้เติ้ลกิน
อ่ะเทให้ดูอ่ะเทให้ดู
ดูความใสดูความใส
สูง ไม่ใช่อ่าใส่ปิ้งเลย อ่ะเติ้ลกิน
อ่าเทให้ดู
อ่ากินอ่า เนี่ยทะลักทะลักหมดเลยอ่ะ เป็นไง
น้ำไม่มีกลิ่นเลย หนูโอเคนะฮะ โอเคอยู่
อืม
นี่เครื่องกรองน้ำ
เครื่องกรองน้ำ
ปกติเขาจะเอาน้ำตาม
ไอ้ที่เขารีวิวเนี่ยเขาใช้น้ำปัก
รีวิวอ่ะ เขา
ปักขี้โคลน
น้ำที่อยู่ตามปัก
ปักขี้โคลนอ่ะ
เลยอ่ะ เออ
งั้นเราเอาเราเนี่ยเราเอาน้ำที่เขียดมันเข้าไปอยู่เนี่ย มารีวิว
เนี่ยเดี๋ยวกองมันเสียเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตันเร็ว โอเคครับ ใช้ได้นะใช้ได้สำหรับเวลาเราไปที่ไหนที่มันไม่เราลืมเอาน้ำไปจริงๆนะแล้วเรามีลำธาร
บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่า
เราใช้ทำกับข้าวทำอะไรได้เลยครับ จริงๆถ้าไม่มั่นใจเอาไปต้มอีกหน่อยหนึ่งอะทำกับข้าวเนี่ยผมว่าเหมาะที่สุดเลย
นี่
แต่เขารีวิวมาแล้วว่าฝรั่งเขารีวิวเนาะกินได้
เดี๋ยว เนี่ยสาย
กินได้จริงๆครับ
สายป่าเขาเขาต้องใช้
อืม
นี่สายป่า
อืม
นั่นแหละ
<laughs>
กลิ่นที่มา
การ
มันล่ออึ่งไปแล้ว
อึงแล้วอันนี้เขาเรียกสปาอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกไม่ใช่สปาครับมันมีสันข้างหลัง
เฮ้ย ตะปาด
เขาเรียกอะไรล้อแหล
ไหนเขาเรียกอะไร
ล้อแหลครับปล่อยไปครับปล่อยคืนธรรมชาติ